5 กล่องครับทุกคน Simplicidad 5กล่อง อาแจ็กซ์ PSV จิรัต บิลบาววิลล่าเป็นรีเกรตแอดแมดรันการันนัดมีเลเวอร์ดอร์ทมูลแฟรงก์เฟิร์ตไลป์ซิกเชลซีเป็นแทนจิโรนาเบติสวิลโซซิดัดเป็นต่าง PSG เป็นจิรัตภูติทาเบนฟิก้าสปอร์ติ้งปอร์โต พี่รถมีมิลานทั้งหมดอาร์เซนอลนาวาเนรีเป็นแก๊ปกับรุสเกลลี่นันนนมีอาร์เซนอลอาร์เตอร์สบอมาติ คอมโบเป็นของพี่นพพงศ์พี่นรงค์มีปูเตลัสคอมโบพีเจเลอร์ปอมเป็นแดเนียลโมมาร์คเบอร์นาโนดาวิชเควินเป็นกาวีกับบุสเกต ชัยรัตน์เป็นอิเนสตาซาบีเปดรี นักกฤษเป็นยามาลราฟินฮาแล้วก็มีนิโก้วิลเลียมของบิลเบา บีดีกฤตชนาใช่ไหมกฤตชยะโทษทีนะอ่านชื่อผิดนะครับเมสซี่ซัวเรสเนมาฮะบาซ่าโรนินโญ่ริวัลโดเป็นชัยรัตน์บาซ่าเลวานเป็นกล้องรักนายวกมีบาซ่าอาร์เตอร์บาเยิร์นทั้งหมดเป็นพี่ยอดยูเว่บุฟฟอนเป็นชัยรัตน์พี่ยอดมียูเว่ยิลดิส เอายูเว่อาร์เดอร์ผู้ผิดพี่ยอดมียูเว่อาร์เดอร์ที่มียิลดิสถูกต้องฮะลิเวอร์พูลทั้งหมดเป็นแฟนฉันสารัตมีแมนซิตี้ฮาแลนด์และที่ KDB เป็นเควิน MSI ซิตี้ซาวินโยซิตี้อาร์เตอร์เป็นต่างธนินนัทมีแมนยูทั้งหมดใช่พี่นรงค์มีมาดริดเอนดริกเซฟ มีมาดริดจูดกับวินิแม็กวีมาดริดซิดานมาดริดโรดิโก้เป็นแก๊ปอาร์มีมาดริดฟิโก้กับกูตีเอ็มบัปเป้เป็นสันติเรมาดริดอาร์เตอร์เป็นพลพลพี่ยอดมีสเปอร์ซันโมดมีสเปอร์อาร์เตอร์แฟบริกาสทั้งหมดเลยเป็นของโนน MSI มีฟาร์นันโดโมเรนเตสทั้งหมดเดโก้เป็นของแนท JTW ทั้งหมดหลุยส์กาเซียอาร์มชัยรัตน์วีย่าดาวิดซิลวาแก๊ปวสินมีฟาร์นันโดตอเรสกับชาวีอลอนโซ เต็มทุกเบรกหรือยังสวัสดีครับพี่นักกิจ เข้าใจว่าเหลือแต่เบคแฮมนะแบงค์ <laughs> เหลือแต่เบคแฮมของ EPL
ใช่ใช่
Prism ไม่ก็โครมไหมแบงค์ เหมือนมีคนพิมพ์มาถามในกลุ่มแล้วโครมเริ่มไหลเลยจะดูนี่ให้แล้วบอกกันทุกคนนะ โครมไปแบงค์ทีโครมเบรกต่อไปที่ list ไว้แล้วแต่ยังไม่เต็มถ้าวันนี้มันจะเหลือแค่ เข้าใจว่าเหลือเดวิดเบคแฮมนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ สวัสดีครับพี่โหน่ง สวัสดีครับทุกท่าน record ป่ะ record มา record ยัง record แล้ว
เริ่มเลยครับ
นี่นะดีครับ กล่องที่หนึ่งจ้ะ
เฮ้ย
ฮะ
ฟิโก้ฟิโก้
อาโกแลน วิกเตอร์เจเกเรสเอนดริก โยบาโกล่าแล้วก็โซลารี ริมง มิเกลโมเรโนเจอราสวยนะอันนี้ อาร์เดมี่ ริมาโดแล้วก็เซนเซโด
ริวอโดขวัญใจพี่อีก
ยิง เขาออกได้เซนดีเพียบเลยเขาได้เซนกิมาโดเฉยเลยเจเดนแดนนี่ไง
ตอนนี้อาจจะเป็น
อีพินละโคแคมเบล
top 5แบ็คที่ดีที่สุดนะ
มิโกวิลเลียมส์
ณปัจจุบัน
ทับ 99วิกเตอร์กายโยกเรส
แน่นอน Green on green ว่ะ
green on green ทับ99จ้ะ ราฟิน 5 เดียวฮะ
ว่าที่นักเตะไทยดี ว่าที่นักเตะไทยดี
กายโยกเรสว่าที่นักเตะอาร์เซนอลนะเปล่า
ฮะ
แต่เห็นบอกแมนยูว่าที่นักเตะแมนยูนะ
แมนยูซื้อเหรอกายโยกเรสเนี่ย
โค้ชเก่าไง
แมนยูนี่มีข่าวกับ
คน
กองหน้าทุกคนบนโลก <laughs> แล้วฮอยลุนกับเซิร์ซี่นี่จะเอาไปไว้ไหนเนี่ย มีแต่ข่าวเข้าไม่มีข่าวออกเลยนะแบบ
เราต้องเหลืออีกหนึ่งรันกับหนึ่งเซนนี่อะไรเป็น พาเมอร์นี่อะไรเซน
ลายเซ็น ไม่มีข่าวแบบว่าฮอยลุนมีข่าวกับทีมนั้นทีมนี้เลยอะ
ลายเซ็นดูแล้วสีไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะลายเซ็น
<laughs>
ฟราตอเรสทับ 99 CVG
วิ่ง ถ้าเป็นสีแดงน่าจะสวยงาม แต่ว่ามันมีข่าวไอ้นี่อยู่นี่เซอร์ซี่ยูเว่
การ์ดซีมีแดดสวยจริง นากี้วิลเลียมส์ ซามู อ๋อซามู
มีลายเซ็นนะคม
ซัน เฮ้ยนะ เบอร์นาอาชิเกรแล้วก็ สตีวีจี หนึ่งกล่องผ่านไปวันหนึ่งโกหก คนไหนไม่ออกคนนอกมาเข้า
คนในไม่ออกคนนอกไม่เข้า
ช่วงนี้ไปเปิดบาสการ์ดบาสมาอ๋อ แพงอ่ะพี่การ์ดบาสอ่ะ
เอาแต่ return ก็สูงไงถ้าฮิตดีๆ
ใช่
มา
high risk high return สำหรับการ์ดบาสอ่ะ จุ๊บไม่ได้ดูด้วยกันเลยไม่ค่อยอินนึกออกไหมไม่ค่อยได้แบบติดตามการ์ดบาสขนาดนั้น ซูเมนดี้นะไม่ชื่อหมายอาร์เซนอลนะ เอาบอกใครนะกูตีอ่ะ
ฟิโก้กูตี
อุ้ย99ปูเตลัส49/99ปูเตลัส
ใครอ่ะ
เป็นสปอร์ตมันเองปูเตลัส
พี่นพ พี่นพพงศ์
นกโผล่ปูเตลัส ปูเตลัสไม่ใช่ดิใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มาลง
อ๋อพี่ณรงค์เหรอเออว่ะ
ใช่ไหม
พี่นพพงศ์บอลมาติ
ปูเตลัสน่าจะเป็นพี่นรงค์นะสปอร์ตที่มีแถวพี่นรงค์สุดท้าย บอลมาติดกับปูเตลัสใครเก่งกัน
เก่งทั้งคู่อะพี่ก็บรรลงดอนทั้งคู่เลยอ่ะ
แต่ว่ามันก็เหมือนพูดแบบเมสซี่กับโดใครเก่งกัน
ไม่ได้ดูอะดิ เหรอ
มันนี่ว่าปูเตลัสเก่งเหรอ
อืม ผมก็ว่ากันนะ แต่มันดันอยู่ทีมเดียวกันด้วยเดี๋ยวมันเลยแบบ
โคตรซึ้งใจเลย นี่คือการ์ดที่กัน
ซึ่งเปิดครับนี่กล่องที่สองครับ
17 ดอล
คุ้มแล้ววันนี้ <laughs> มันถูกจัง ยังไม่จบไง เออ
ใส่กล่องเลยนะ
ที่เกรย์เจอหลายแล้วเหรอ รายา มายูอโม เทรนรุ่นนี้สวยไหมรุ่นนี้แบบที่มีโลโก้ข้างหลังอะ
รุ่นเนี้ยถ้าเป็นสีแดงอ่ะ ใช่มันสวยมากหงข้างหลังเป็นสีแดงด้วย
ซองนี้น่าจะมีคิดแน่เลย
หนาใช่ไหม เฮ้ยวันวันมันอ่ะ
นั่นแหละดิ
สีเนี้ย วันวัน
วันวันทุกคน วันวัน
วันวัน ชู
ชัวร์ก่อนแชร์
เอาชัวร์แล้วเมื่อกี้ชัวร์แล้ว
นี่ก็น่าจะมีคิดเพราะมันหนากว่า
ผมจำได้ผมก็เคยเปิดได้ไงสีมันเป็นอย่างนี้ไง
รอดรี
นี่
base card ไม่ใช่ลายเซ็นลายเซ็นอยู่นี่ ลายเซ็นทับ99นี่นะ ลายเซ็นอยู่นี่เห็นไหมในจอเห็น
เห็นครับ
เมนเดส ยูดิส
พี่เศรษฐาบอกเอาเรื่อง
วันวันปีเนี้ยคนมองข้ามทีวีแต่สวยการ์ดสวยแล้วก็รันต่ำออกเยอะมาก by the way เหมือนหมด
โอ้ที่เห็นเนี่ยในเมืองไทยกี่ใบละ3 หรือ 4 ป่ะ
เกลี้ยงนะนี่ทับ5ปะ ไม่ใช่สีม่วงนี่สีแดง
เออ ม่วง25ครับ
ม่วง
โอ้
วิทิน5
วิจินยา
4ทับ 25คอนซ่าคาเซโดอะไรอย่างนี้
วิจินยาวิจินยา
คนอาจจะไปคิดว่ามันเหมือนปีที่แล้วคือไม่ได้การตีลายเซ็นปีนี้มันเปลี่ยนให้เป็นลายเซ็น
วิจิยา
ทุกกล่อง 25แต่ว่าสวยดีดู นี่คือลายเซ็น
ชุดกองกลางที่ดีที่สุดใน UCL นี้ป่ะ เพราะบาร์ซ่าจบไปแล้วอ่ะ
ถ้าเราฮิตครบอีกหนึ่ง base หนึ่ง base หนึ่ง ใช่ฮิตครบแล้ว มันก็เปิดได้เร็วขึ้นบาลเด้โรนัลดินโญ่กิเทนเควินเดบรอย ปาวิกเตอร์ยามาล โมเรโนฟรานกาเซีย
โซ่อะไรไป ลามีนยามา
ลายเซ็ตทำไมเหมือน
ผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ นั่นแหละ
ไอ้เสียแล้ว 99กรีมาโดเคยมาหาเราแล้วรอบหนึ่งนี่นะ
ผมจำได้ <laughs> รักจริงรักจริง
แล้วทำไมกล่องนี้ทุกเปิดไม่ได้วันทุกวันบ้างกีโด99มาอีกแล้วอ่ะ
เลเวอร์ดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตพี่นัท
กรีมาโด โอ้โห2 เซนนี่99คู่เลยนะ
เอ้ยแต่มีวันวัน
บรูโน่ แคมเบอร์
ออกง่ายจริงว่ะวันวันนี่ เฮ้ยนี่มันรุ่น
อุ้ยเห็นหน้าฟลอเรนเวิร์สเหรอ
ทับห้า ทับห้า
เวิร์สปะ
ใช่แล้วล่ะใช่แล้ว
วันวันเหรอ
ฟลอเรนเวิร์ส one of one วันเลเวอร์คูเซนกินเต็ม
กอ
ว่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้
ฟลอเรนเวิร์สเห็นแค่หน้าแค่นี้ก็รู้แล้วฟลอเรนเวิร์ส
อ๋อ
one of one สปอร์ตกี่บาทนะมัน500 บาทเลยนะ
ว่าที่
850
แมนเชสเตอร์
850
แต่มันมีสี่ทีมไงเยอรมันหมดเลย
ซิตี้
เลเวอร์ดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตไลป์ซิก
สวยจัง one of one
มาไหมแมนซิตี้เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้นะ
แต่มาดริดไหม ไป
แล้วเอ็กเชเวอรี่อะไรที่กำลังจะมา
ตามชาวีอลอนโซมาฟลอเรนเวิร์ส
ไม่แต่ตัวเยอรมันเนี่ยย้ายออกมันก็ยากอยู่นะ
ร้านนักบอลเยอรมันไม่ค่อยแพงเพราะอะไร
แล้ว เวอร์เนอร์ล่ะ
เอาเวอร์เนอร์ย้ายออกเหรอ
แล้วไคฮาวเวิร์ดล่ะแล้วเอ็นคูคูล่ะ
มึงเห็นคนไหนย้ายออกมาแล้วดีวะเนี่ยตอนนี้มึงพูดมาดิ
เนี่ย
นักเตะเยอรมันคนไหนที่แบบ ถึงมันน่าจะดีสุดในพรีเมียร์ลีกแล้วมีเยอรมันผ่านมาแล้วเปรี้ยงป้างบ้างไหม คุณประกันก็ถือว่าเปรี้ยงป้างใช้ได้นะโอเคคุณประกันถือว่านับ
เวิร์ดเนี่ยย้ายมาผมว่าเก่งแน่แต่สิ่งที่ มันเป็นบ่อยคือมันเจ็บ
แต่
บ่อย
ตรงนี้ รุ่นนี้สวยดีจังหัวรุ่นนี้สวยจัง
เออ
เป็นดีอาร์
มันต้องมาอีกใบไปพิสูจน์ว่าออกง่ายห้ากล่องสองใบนี่เวอร์มากเลยนะ
เอ้ยเอ็นคูคูไม่ใช่เยอรมันฝรั่งเศส
เออแต่มันย้ายจากไลป์ซิกไง
ได้ไหมไอซิแก
เออ
99แล้วเหรอเป็นเบสเอ้ยฮาลัน
ฮาแลนด์ไง
99มันไม่ใช่มันแค่เล่นตกลงคนเยอรมันหรือเล่นอยู่เยอรมันนะ
เขาหมายถึงสัญชาติเยอรมัน
นั่นเลยก่อนนะ
เออ
ก็เวอร์เนอร์ไง
การ์ดมันหนาๆป่ะครับถ้าใบรันมันจะหนากว่า base พี่เชษฐา
นิดเดียวนิดเดียว
ใช่ใช่
ใบลานมันจะหนากว่า
เคลือบ
อันนี้มีฮิต อันนี้อันเหมือนซองที่หนากว่า
อุ้ยสีส้มว่ะหรือสีแดงวะน่ะ
ส้มมังสุด
สีส้มก็ต่ำ แดงว่ะ เซนไหมเซนนี่นา
เป็นนี่นา
เซนนี่นารันต่ำต่ำ
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
แมนซิตี้
ทับห้าคาเจชอ
ยิ่งสวยนะสีเนี้ย
คาเจชอทับห้า
ซิตี้ออเทอร์พี่ตัง
2 ทับ 5เป็นของต่างครับ
เฮ้ยมีทั้งนักเตะว่าที่แมนซิตี้แล้วนักเตะแมนซิตี้นะ
คาเจชอ
อันนี้ฮาแลนด์ผู้หญิง อยากเห็น CB ครับเดี๋ยว
เซนเตอร์แบ็กเหรอ
อ๋อ
เซนเตอร์แบ็กใครเล่นเซนเตอร์แบ็กใครเมื่อกี้มีใครของทับห้านะของต่างนะ คาเจชอ ไม่เป็นตัวผู้ชายนะ
รันต่ำมาแล้วแต่ยังไม่โดน
กาก้าลูกนี้สวยนี่
ชอบรุ่นไม่ยิ้มเท่ดิ
ครับ49นี่ไงมาคู่เลย ทั้งปุตตะทั้งบอลมาตินี่เป็นเบส วันวันสวยนะ รุ่นนี้สวยรุ่นนี้เป็นแบบสามช่องเลยสวย
เกิดการดวลกันขึ้นในแชทนะครับพี่แฟนฉันไม่แบ่งพิซึมหงให้ผมบ้างเลยนะครับพี่
อยากเห็นบุ๊กอ๋อ นั่นเลยสิครับพี่ไพศาล บุ๊กเหลืออีก2กล่องเนี่ยบุ๊กมาครับอยากเห็นบุ๊กเหมือนกันครับทำมาอ๋อนี่มันก็จะหมดแล้วดิเพราะเมื่อกี้รันพอแล้วนี่ เดี๋ยวก่อน ยาวดูราน มา ขอในเส้นวันวันกล่องนี้แหละ บุ๊กจงมา แต่5กล่องนี้แยกที่ทำเบรกไว้แยกไว้ตั้งแต่ก่อน ที่ใครเดี๋ยวใครจะมาซื้อที่ร้านมาเปิดเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นานาโช ราฟินห้าเอนดริก ออนซ่า นี่ไม่น่ามีที่ซื้อ
ออกเซนตัว short print สักหนึ่งไหม
นั่นดิ
เออแบบตัวสเปน short print
นี่ไงตัวนี้มันที่ชอบ
โอ้โหชื่อโคตรยาวเลย
ซิมสันพุซี่ ซูมิเมนดี้
product อื่นไม่มีด้วยนะ
เดี๋ยวก็ติดอีกอะพุซี่อ่ะเดี๋ยว
อันนี้หนา
หนามีฮิต
มันเล่นเซนเตอร์ใช่ปะมันเล่นเซนเตอร์หรือว่าไอ้พุซี่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ไปหาเลย
เพราะเขาจำได้ว่านัดหนึ่งที่อยู่ดีมันไอ้ที่กำลังดู line up แล้วอยู่
มุเซล่า
ดีไอ้นี่ก็ลงมาแล้วถามว่าเป็นใครวะ
ฮิต สีฟ้า
อาซี
เฮ้ย ลายเซ็นด้วยว่ะใครวะ โอ
ทับ
้
49เจเดนแดน ลิเวอร์พูล
แฟนฉัน
เก่งไหมเกิดไหมจะเกิดไหม
อายุมันยังน้อยอ่ะ แต่ว่าเอาลึกๆแล้วนะก็ไม่ <laughs> แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้อง
ต้องส่งกำลังใจให้น้อง
จะอยู่ถึงเกิน3 ปีไหมอีก3 ปีเนี่ยมันเองก็จะอยู่เกินอีก3 ปีไหม อยู่ไปก่อน
ไม่น่าถ้ามีใครเสนอขายลิเวอร์พูลคงขายปะเอา
ใช่ใช่
pure profit เป็น homegrown เนี่ย เดคลานไรซ์ มัลดินี
เฮ้ยอันนี้สวย
ฮอยลุนทับ25 2ทับ25
แมนยูพี่ธนินนัท
อูกาเต้รายา นี่นะฮอยลุน2 25ซองสุดท้ายควรจะมีอีก1ล้าน
ต่ำๆมาต่ำๆมา
ไม่กลับมายูลูเปดรี รานกาเซีย
มายูโรนี่ก็ได้ลงบ้างใช่ไหม
เวนรูนี่ โอเดกาทับ99อาร์เซนอลอาร์เตอร์ส
นนท์ อาร์เซนอลอาร์เธอร์
ต่อไปเป็นกล่องสุดท้าย88 99
ตอนนี้มีอะไรแล้ววันออฟวันกับทับ5ทับ10มาทับ10มาสีแดง
ขอแบบหนึ่งลายเซ็นปังๆได้ไหม
คนมานี่ขออนุญาตครับ
ขอหนึ่งลายเซ็นแบบปังๆนะกล่องสุดท้ายเนี่ย
ของนี้แหละ
บุ๊กไป มันไม่มีที่พูดบุ๊กไปเลย
เฮ้ยบุ๊ก
ซ้อมเหรอ
หนาๆอย่างเงี้ยบุ๊กชัวร์
กาก้าซาลิบา ซาวินโย เอาไว้ก่อน
เก็บบุ๊กไว้ก่อนเก็บบุ๊กไว้ก่อน
บุกสามเล่มเลยเหรอ
มันแยกกันไงบุ๊กสามไงมันแยกกันคนละตัว
โรเจอร์สจอห์นดูรานฮุยนี่ไงโก้
หนึ่งใบ
หนึ่งใบท้วน
เป็นใบที่มันนี่มีครบแล้วนะรุ่นนี้
ยามาล
ก็อยู่ข้างล่าง
แคมเบลเวิร์ตส สามทิศท้าย
สามชิ้นสุดท้ายครับ
เอาใช่ไหมเนี่ยไอ้นู่นนี่ไหม
last
เอาไว้ก่อน
4/25เสร็จไหม
ไม่เซ็น
เฮ้ย
บูกาโยซากา
นอนออเทอร์อีกแล้ว
สวยนะ
บูกาโย ซาก้านอกจากเธอต้องเป็นนนท์ไปเลย
ใช่ครับ Second hit
รุ่นที่เป็น3ช่องในส่วนนี้
มีรุ่นลิเวอร์พูล อะไรนะ
ลิเวอร์พูลซิมิซิดะ
49
เอาเลยลายเซ็นมาลายเซ็นมา
เซ็นว่ะ
อาจจะเอาไว้ท้ายสุดแล้วกันไหนมันไม่นานตามมาเลย
นักเตะปัจจุบันนะดิ
ราโช ทับ49โคพาเมอร์
อุ้ย สวยดี
สีตรงแล้วนะ
เชลซีพี่แทน
เศร้าเลย ในเซนกันต่ำดันเป็น ผู้หญิงนะ แทนพาเมอร์ปิดท้าย
ที่เห็นลายเซ็นนี้ที่จะเศร้ากว่า
ในสมัยนี้เหรอ
ใช่
เห็นแล้วเหรอ
ผมเห็นชื่อแล้วครับ
เห็นได้ไงอ่ะ
แอบดูครับ
ผู้หญิงแล้วเหรออุ้ย
เอ้ยเอ้ยผมดูผิดเหรอ
KDB
บูออนบูด้วยว่ะ
KDB นะ
มาครบแล้วว่ะ
บายเควินเดซุส
แม
เควินได้ว่ะ
นซิตี้เซ็ตนะ
ผมเห็นเป็นไอ
แมนซิตี้หญิง
ผมเห็นชื่อตัวเกมผมคิดว่าตัวผู้หญิงอีกใบไง
แมนซิตี้หญิงว่าที่แมนซิตี้ แมนซิตี้ มาครบเลยนะ
ทับ49ถือว่า KDB โอเคค่อยดีขึ้นมาหน่อยนะ มา recap ให้จ้ะ
เออฮาแลนด์ก็มาแล้วไบรัน
recap ให้ นี่เท่าไหร่99 5 99 99มา แล้วก็โยเกเรส เอา base ก่อนครับทับ25นะพิจิน5ซาก้าฮอยลุนทับ49โคพาเมอร์บอมาติ ทับ99โอเรกาด ฮาแลนด์เจอราร์ดแล้วก็วิกเตอร์กายโยเกเรส ลายเซ็นครับ ทับ99ปูเตลัสกริมาลโดทับ5คาเจอร์ชอทับ49เจเลนแดนแล้วก็มี KDB ทับ49วันวันออกเป็นไม่ใช่ลายเซ็นแต่สวยดีนะ Florian Wirtz Leverkusen
สวยสวย
101 That was